ฉันไม่เคยเห็นลูกกวาดสกิทเทิลที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ และไม่เคยตกแต่งบ้านขนมปังขิงแบบนี้ด้วย ดูนั่นสิ ครีมก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกัน ฉันคิดว่าฉันสามารถทำให้บ้านที่สวยออกมาได้นะ ดูนี่สิมันเจ๋งแค่ไหน อืม ฉันคิดว่ามันต้องออกมาอร่อยด้วยนั่นเนี่ย เอาล่ะนั่นฉันไม่ต้องการ คอยดูนะมันสนุกแค่ไหนใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เอาล่ะ อิฐพร้อมแล้ว เอาวัสดุที่เหลือเข้าไปข้างในกัน ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เยลลี่สายรุ้งก็เหมือนกัน ก่อนอื่นฉันอยากลองก่อนนะ อืม อร่อยจังเลย ไม่ล่ะ ฉันจะไม่ใส่เข้าไปข้างใน แต่ฉันใช้มันตกแต่งหลังคาดีกว่า ดูสิว่ามันสดใสแค่ไหน และเพื่อป้องกันไม่ให้มันปลิวนะ ฉันใช้ลูกกวาดสกิทเทิลส์ของฉัน มันยังสดใสอีกด้วย และยังทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม ฉันนี่เก่งจังเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาของแคนดี้แล้ว ย่า ย่า ฉันใช้มันตกแต่งด้านนอกด้วย และมันมีสีแดงและก็สีขาวน่ารัก มันจะออกมาสวยงามมาก แต่ยังไม่หมดนะ ต้องมีลูกกวาดอีกเยอะๆ ไม่ใช่แค่แบบเดียวด้วย แล้วก็อย่าลืมปล่องไฟนะ เราต้องตกแต่งมันเหมือนกัน แล้วจะทำยังไงกับหน้าต่างดีนะ โอ้ช็อกโกแลตของไบรอันต้องเข้าแน่นอน เขาไม่ต้องการมันอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยฉันโดนขโมยช็อกโกแลตตอนกลางวันแสกๆ อย่าขี้งกได้ไหมเนี่ย ช็อกโกแลตมันอร่อยมากๆด้วย และมันก็เหมาะกับหน้าต่างของฉัน มันทำให้น่ารักยิ่งขึ้น โอ้อร่อยจังเลย เอาล่ะงั้นก็หักและเอามาตกแต่งกัน พร้อมแล้ว เราต้องทำให้มันสดใสยิ่งขึ้นด้วยนะ เอาล่ะ บ้านของฉันเกือบจะพร้อมแล้ว ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ งั้นตอนนี้ก็ตาฉัน มาเริ่มจากแผ่นเยลลี่กัน เอ้ย เอ้ย หนักเป็นบ้าเลย เอ้ย เจ็บจังเลย เยลลี่โง่เอ้ย ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันจะเข้ากับผนังนะ เอาล่ะ มาลงมือกัน เอ้ย หนักอะ แบบนี้แหละ ใกล้แล้วไม่เลว ฉันคิดว่ามันออกมาน่ารักมากเลย ฉันมีบ้านเจ๋งๆที่เหมือนทำมาจากน้ำแข็งอะ ฉันคิดว่ามันสวยจริงๆนะ และส่วนสำคัญที่สุดของผนังก็คือฉันจะสร้างหน้ายิ้มจากโอริโอ โอริโอชิ้นใหญ่ๆสองชิ้นจะเป็นลูกตา ส่วนชิ้นเล็กๆฉันจะใช้ทำปากไง ใช่แล้วแต่นั่นยังไม่หมดนะ ฉันต้องการทำจมูกด้วย เพื่อจะทำมันฉันจะเอาเมล็ดของแครอทออกมาเออ นี่ไง เห็นไหมล่ะ จากนั้นก็หว่านเมล็ดลงไปในถัง แล้วก็ขุดหลุมลงไปลึกๆ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็รดน้ำสักหน่อยละ มีแครอทแล้ว ตอนนี้แค่ต้องดึงมันออกมา เออเออแต่ยังไงล่ะมันฝังรากลึกเกินไปอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ไบรอันมาช่วยฉันหน่อยสิฉันต้องการความช่วยเหลือ ช่วยฉันดึงแครอทออกมาทีนะ เออ เออ มันไม่ได้ผลนะฉันต้องการแรงของฟีบี้ด้วยเราเข้ามาช่วยดึงหน่อยสิ ก็ได้ ได้แล้ว เย้ ขอบคุณทุกคนมากเนอะตีมือกันหน่อย เอ๊ะแล้วฉันล่ะ ก็ได้ตีมือกัน ฉันไม่ต้องการใบสีเขียวมันไม่จำเป็น ส่วนแครอทจะเป็นจมูกที่สมบูรณ์แบบ มันกลายเป็นบ้านตุ๊กตาหิมะ ส่วนหลังคาฉันจะโยนหมวกขึ้นไป มันต้องออกมาน่ารักแน่แน่ แทนแทน พวกเธอดูนี่สิมันออกมาสุดยอดมากเลย ไบรอันเราเราดูบ้านนายอยู่นะ รู้เลยมะบ้านของฉันต้องเจ๋งกว่าของพวกนายอะ ฉันจะห่อมันด้วยกระดาษของขวัญ มันจะออกมาเหมือนของขวัญจริงๆ เจ๋งเลยใช่ปะล่ะ แต่ว่า นั่นยังไม่หมดแค่นั้นนะ มีของตกแต่งคริสต์มาสน่ารักน่ารักก็ไม่เลว ฉันจะแขวนลูกบอลปีใหม่ไว้ตรงนี้ด้วยมันทำให้บ้านของฉันดูรื่นเริงมากขึ้น เอาล่ะแล้วจะแขวนอะไรอีกดีนะ
Oh.
จริงด้วยนี่แหละที่ฉันบอกไว้ เจ๋งไปเลย เอาล่ะ ยังขาดอะไรอีกนะ โคมไฟ มันก็ดูเข้าเหมือนกันแหละ ฉันคิดว่าบ้านของฉันดูเจ๋งกว่าบ้านของพวกนายอีกนะ แล้วเราต้องทำอะไรต่อหนังสือบอกหน่อยสิ อ่าฮะแล้วเราตกแต่งร้านหน้าบ้านแล้ว นั่นง่ายมากก่อนอื่นฉันต้องการรถลากเลื่อนพร้อมของขวัญ จากนั้นก็ออกมา นี่ไงล่ะปืนมันจะสร้างหิมะเทียมได้ ลุยเลย ปุ้ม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 ระวังด้วยนายยิงที่ฉันนะเออนี่มาอะไรกันเนี่ยนวลเหรอ แล้วยังไงตอนนี้เรามีหิมะเยอะมากแล้วก็น่ารักสุดๆด้วย มันทำให้เกิดหิมะตกจริงๆได้อะ ดูนี่สิ มันเจ๋งแค่ไหน นอกจากนี้ฉันยังมีลูกบอลอีกมากมาย ฉันต้องการลูกใหญ่แบบนี้แหละ เรามาจัดงานปีใหม่กัน
Oh.
เราจะขาดต้นคริสต์มาสได้ยังไง มันกางออกมาเองทันทีเลย แล้วก็ใส่ของขวัญทั้งหมดไว้ใต้ต้นนี้ มันควรอยู่ที่นั่นแหละ โอวิเศษไปเลย สวยงามมาก แต่ว่ายังขาดอะไรอีกนะ ใช่แล้วตู้ไปรษณีย์ แถมฉันยังมีสีแดงด้วยและตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาส ในนี้ฉันจะใส่จดหมายถึงซานต้า ก็ไม่เลวนะแต่ฉันทำบ้านที่สวยกว่าเยอะแน่ และต้นคริสต์มาสของฉันก็ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดาแต่เป็นต้นไม้คริสต์มาสต้นช็อกโกแลต เห็นไหมล่ะสวยแค่ไหน และมันกินได้ด้วยนะฉันตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาส แค่มีครีมยังไม่พอนะ ฉันยังมีคุกกี้ขนมปังขิงที่เหมาะกับต้นไม้นี้สุดๆเลย หนุ่มๆสามารถลองได้นะแต่อย่าลืมเหลือให้ฉันด้วยล่ะ เย้ และของขวัญก็เป็นแบบกินได้เหมือนกัน แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฉันจะเอาลูกกวาดมาวางด้วย มันดูเหมือนตอไม้เลย จากนั้นก็งอช็อกโกแลตและเอาไปวางบนที่ลูกกวาด มันจะเป็นที่ม้านั่ง เอาล่ะ แบบนี้ล่ะ จากลูกกวาดที่เหลือจะสร้างทางเดินเข้าบ้าน เพื่อจะได้ไปบ้านได้ถูกนะ เจ๋งไปเลย จากนั้นฉันต้องการช็อกโกแลตแท่งทวิกส์ มันจะช่วยฉันสามารถสร้างรั้วได้ ไม่เพียงแค่แข็งแรงนะแต่ยังอร่อยมากด้วย แต่นอกจากฉันไม่มีใครได้กินหรอก ต่อไปติดตั้งตู้จดหมายที่กินได้ และถังกินได้สับจุ๊บจุ๊บด้วย ใครอยากกินก็หยิบได้เลยอันเนี้ย ฉันคิดว่าเป็นบรรยากาศที่วิเศษสุดๆ ปูนปูน แดนแล้วนายรออะไรอยู่ล่ะ ตกแต่งบ้านของนายได้แล้วเร็วเข้า ตกแต่งเหรอจริงด้วยถึงเวลาแล้วก่อนอื่นฉันต้องขุดหิมะสักหน่อย และที่ฉันกำลังทำก็คือเพื่อสร้างสไลเดอร์น้ำแข็ง มันพร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันสไลด์ลงไปในหิมะเลย มันไม่เพียงแค่สวยเท่านั้นนะแต่ยังสนุกมากอีกด้วย โอ้ แต่สไลเดอร์อย่างเดียวยังไม่พอ ตุ๊กตาหิมะก็เข้ากับที่นี่เหมือนกันเพราะบ้านของฉันยังขาดตุ๊กตาหิมะไปได้ยังไงล่ะ มันต้องเข้ามากแน่นอน ปั้นสองสามลูก แล้วก็มาทำหน้าของตุ๊กตากัน ฉันจะทำจากคุกกี้ลูกกวาดและโคนวัฟเฟิล และเพื่อให้ตุ๊กตาหิมะไม่รู้สึกหนาวนะฉันจะใส่หมวกและก็ผ้าพันคอให้เขาด้วย เขาจะได้รู้สึกอบอุ่นไง แต่ว่ามันยังไม่พอ ฉันต้องการน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ โอ้ยหนักจังเลยแต่เพื่อตกแต่งบ้านฉันทำได้ทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็มาแกะสลักน้ำแข็งกันได้เลย ฉันอยากทำต้นคริสต์มาสให้ตัวเองเหมือนกัน โอ้ใช่ มันต้องอย่างนี้สิ และไม่โตด้วย ต้องอย่างนี้เลย หนักจัง แต่ฉันต้องยกเข้ามาใกล้ๆบ้าน แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเรืองแสงสีฟ้า ส่วนรั้วฉันจะสร้างจากเยลลี่เหมือนกัน แผ่นแบบนี้เหมาะมากในการสร้างผนังมันต้องออกมาสุดยอดแน่นอน เหลือแค่ต้องติดตั้งกล่องจดหมายจากน้ำแข็งเท่านี้ก็เรียบร้อย ลานหน้าบ้านของฉันพร้อมแล้ว ต้องทำอะไรอีกหนังสือ อ่าฮะ ต่อไปเราต้องตกแต่งภายในบ้าน ใช่แล้วข้างในยังดูน่าเบื่ออยู่ แต่ฉันสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้เดี๋ยวนี้ เริ่มจากพรมสีแดงแสนสบายกัน มันอยู่ในนี้แหละ มันนุ่มมากเลย เยี่ยมมาก ต่อไปฉันต้องการท่อนไม้ มีเยอะๆ แต่มันก็หนักด้วย แต่ว่ามันช่วยฉันตกแต่งผนังได้ เออ โอ้ย และเพื่อจะทำมันฉันต้องตอกตะปูกับไม้เข้ากับผนัง เรื่องนี้มันง่ายอยู่แล้ว ใช่แล้วเจ็บเป็นบ้า ฉันประเมินความแข็งแกร่งของตัวเองสูงไป แถมตอนนี้ยังเจ็บนิ้วด้วยถ้าเหมือนพอค้อนโง่ๆเอ้ยลองอีกครั้งก็ได้ บางทีอาจจะดีขึ้นในครั้งที่สอง โอ้จริงด้วยมันสำเร็จ ตอนนี้แค่ต้องตอกไม้ให้เต็มกำแพงที่เหลือ ฝั่งนี้ก็ตอกเหมือนกัน มันจะเป็นบ้านที่อบอุ่น ฉันเก่งไปเลย แต่ตอนนี้ยังดูว่างเปล่าเกินไปอะ ฉันต้องการเตาผิง ฉันยกมันขึ้นมาด้วยเชือก โอ้ย ดูนี่สิมันเข้ากับมุมนี้แค่ไหน บนเตาผิงฉันจะวางสนุกขนาดจิ๋วไว้ เห็นปะล่ะมันขยับได้ด้วย ฉันคิดว่ามันเป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยมต่อไปต้องแขวนถุงเท้าไว้เหนือเตาผิงซานต้าจะได้เอาของขวัญมาใส่ให้เรา แต่ที่ผนังยังขาดสีสันอยู่นะอย่างพูดนี่ไง ถ้าไม่มีมันมันดูไม่สำเร็จนะ ที่ผนังดูสุดยอดไปเลย และยังมีพวงคริสต์มาสด้วยและถุงของขวัญสีแดงก็ดูเข้ากับผนังสุดๆ พร้อมแล้ว แล้วตกแต่งอีกนิดหน่อยก็ไม่เลว แต่ว่ายังขาดอะไรที่ให้ความสุขสบายอยู่นะนั่นก็คือเก้าอี้โยกเยกไง มันอยู่นี่แล้วแล้วเราต้องการตุ๊กตานัทแครกเกอร์ด้วยอีกสองสามตัว ในกระเป๋ายังเหลือรถไฟของเล่นอยู่ ออกมาเลย มาทำให้ห้องนี้สนุกยิ่งขึ้น รถไฟกำลังออกจากชานชาลาแล้ว ปูนปูนเออเจ๋งอะ มีต้นคริสต์มาสข้างนอกแล้วในบ้านก็ควรมีสักต้น มันดูสดใสมากเลยและของขวัญก็วางอยู่ข้างๆกัน ทุกอย่างพร้อมแล้วตอนนี้ก็พักผ่อนได้ ได้เวลาแห่งความสุขกับคุกกี้แสนอร่อยและโกโก้หวานหวาน สุขสบายมาก ฉันต้องตกแต่งบ้านยังไงดีนะ งั้นมาเริ่มจากพื้นกัน ฉันคิดว่าช็อกโกแลตแท่งต้องเหมาะมากแน่ และในนี้ฉันเดินด้วยรองเท้าที่น่ารักที่สุด โอ้น่ารักจังเลย
Yes!
ต่อไปฉันต้องการครีม มันช่วยตกแต่งผนังในบ้านหลังนี้ได้ สวยจัง และจากนั้นก็ติดลูกกวาดสกิทเทิลส์เป็นแถบติดกับพื้นนะ และติดอมยิ้มกับไม้เท้าที่ผนังเหมือนกับด้านนอกเลย เพราะว่าขนมพวกนี้มันเจ๋งที่สุด พร้อมแล้ว ต่อไปฉันจะสร้างโซฟาให้ตัวเองล่ะ มันทำมาจากขนมปังขิงเหมือนกัน ฉันใช้ครีมเป็นตัวเชื่อมไง และมันก็เป็นโซฟาที่ยอดเยี่ยมของฉัน เจ๋งไปเลย แบบเนี้ยยังสบายมากด้วยนะ แต่ถ้ามีโซฟาแล้วก็ต้องมีโต๊ะ มันทำมาจากขนมเหมือนกัน และตอนนี้ก็ถึงเวลากิน เพราะบ้านของฉันเสร็จแล้ว อ๋อม ฉันนี่เก่งจริงๆ เหมือนกันกับภายนอกฉันตกแต่งภายในบ้านด้วยแผ่นเยลลี่ เดี๋ยวพูดให้ถูกก็คือติดที่ด้านล่าง มันจะเป็นพื้นที่ทำมาจากแผ่นเยลลี่สีฟ้า พร้อมแล้ว และจากนั้นก็ที่พื้น ส่วนผนังจะฉีดสเปรย์ และนั่นก็คือสเปรย์สีขาว แต่ผนังสีขาวเฉยๆมันน่าเบื่อเกินไป มาตกแต่งมันด้วยเกล็ดหิมะสีฟ้าดีกว่า
Yes!
ติดลงไปเยอะๆเลย และที่นี่ฉันจะนั่งเก้าอี้สีฟ้าเหมือนกัน มันเยี่ยมมากเป็นการตกแต่งภายในได้อย่างลงตัว และฉันมีชั้นวางของสีเดียวกันด้วยนะ ที่นี่ฉันจะวางตุ๊กตาหิมะน่ารักน่ารักสองตัว ฉันว่ามันออกมาเจ๋งจริงๆ แต่ชีวิตนี้จะไม่มีทีวีได้ยังไง เราต้องการสิ่งให้ความบันเทิงด้วย ทีวีจะอยู่บนโต๊ะ และฉันก็สามารถดูช่องโปรดของฉันได้ตลอดเวลา ตอนนี้เหลือแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ฉันต้องการของเล่นน่ารักน่ารัก และในที่สุดก็ได้เวลาผ่อนคลายกับโค้กสุดโปรดของฉันแล้ว แต่โค้กธรรมดามันน่าเบื่อ ฉันอยากทำให้มันกลายเป็นเครื่องดื่มน้ำแข็ง วิธีทำก็ง่ายง่ายแค่ใช้แก้วแบบพิเศษแบบนี้ มันออกมาสุดยอดมาก ได้เวลาลองแล้ว และเพลิดเพลินไปกับวิดีโอตลกๆกัน สุดยอด <laughs> ฮ่า มาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว แล้วจะทำยังไงกับมันดีอะ เธอหัวเราะเร็วเกินไปนะฟีบี้แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้วเมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ TikTok ในการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลยอืมช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อใช่น่ากินมาก
Cool.
ให้สิบเต็มสิบไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลยฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็งแต่แบบนี้ก็ดีกว่านะเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก อ้ายเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิหักสิช็อกโกแลตโง่ เจนช็อกโกแลตแท่งนี้ไม่อยากของฉันกินนะมันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะฉันลองเลียแล้วกัน อืมอร่อยจังเธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้มันดูดีกว่าว่าฉันจะวาดรูปช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้นแต่ยังอร่อยกันบรรยาย อร่อยจังส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจากสามสองหนึ่ง โอ้โหมันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะ ทำไมโชคร้ายแบบนี้มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีนมันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลยฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอเจ๋งจังนี่แหละที่ฉันต้องการ อืม อร่อยจังเลยขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ โอ้โทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดีดูด้วยสิ ฉันเป็นคนแรกโอ้โหฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วยมันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหแถมยังมีชีสยืดๆด้วย เจนเธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉันเปิดฝาของเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะโอ้โหฉันได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็งแย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วยแถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีก ทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ว่าฉันมีน้ำแข็งอะ ฉันเร็วๆต้องทำยังไงเอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ โอ้เย่มันได้ผลแล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นที่ช่วยมาอร่อยมากๆเลย โอ้เจนฟันหายไปอะ อะไรนะไม่จริงเอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สวยงามเลวร้ายที่สุดฉันจะไม่กินพิซซ่าของอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในนกสู้งั้นเหรอก็ได้มันเลย รู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะฉันต้องชนะแน่นอนเห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร เออฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆ ไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โหมันคือจุ๊บจุ๊บ หมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่อะไรแล้ว ฉันโชคดีจริงๆจุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อืมอร่อยมากโอ้ลิ้นของฉันติดนะเจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ยไม่นะฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มองฉันใช้ลิ้นปลอมและแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เจนเจนช่วยฉันด้วยลิ้นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันจะดึง เฮ้ยสำเร็จ โอ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกเลย เอาล่ะมาลองอมยิ้มของฉันกันดีกว่า รู้ไหมว่าฉันทำอะไรหากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลยเธอต้องการอะไรฉันไม่แบ่งหรอกนะทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าวฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่เห็นไหมล่ะนักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อยโอ้ยร้อนต้องเป่าสักหน่อย ตอนนี้แหละมาลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำให้มันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่น หวังว่าจะพาเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่าโอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลยมาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหนอร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ
Okay.
เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะ แถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อนตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะถ้าเปิดฝาได้แล้วเลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อยเจ๋งจังเลยตอนนี้มาลองกัน อ่ะอ่ะมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ยขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป่านิดหน่อยแล้วก็ลองอืม โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะ ระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไงโอ้มันแข็งมากฉันไม่อยากให้ฟันหักอะ ไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูคนกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ โอ้เย้มา